สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องอาจารย์น้องๆบสุขสุขคนนะครับเพื่อนเพื่อนน้องนะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็วันที่ ยี่สิบสี่ นะครับวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเนาะนะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับในช่วงยามมื้อเช้าเนาะนะครับผมวันนี้ก็อากาศแจ่มใสนะครับผมเมื่อคืนก็มีฝนตกลิ้นนะครับเนาะในช่วงยามมื้อเช้าก็สิมีแดดจักน้อยนะครับสำหรับฝนฟ้าอากาศนะครับอาน้ำก็เริ่มสิลดลงแล้วนะครับเนาะน้ำก็เลยจะเริ่มลดลงเรื่อยๆนะครับสำหรับในช่วงนี้นะครับฝนฟ้าอากาศฝนตกทุกมื้อนะครับสำหรับในคลิปนี้เฮาเสียเบิงเลข สามหลักเลยนะครับเนาะหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนนะครับสูตรห้าตัวนะครับหลักสิบก็จะมีห้าหลักร้อยก็จะมีห้าตัวหลักสิบก็จะมีห้าตัวหลักหน่วยก็จะมีห้าตัวเป็นชุดห้าตัวนะครับร้อยสิบหน่วยนะครับเดินยาวมามากกว่ายี่สิบห้างวดนะครับสำหรับร้อยสิบหน่วยนะครับยี่สิบห้างวดผ่านนะครับสำหรับเลขสามหลักของเฮานะครับร้อยสิบหน่วยนะครับเอาอันดับแรกนะครับเพื่อนๆเฮาก็มาอีกแล้วนะครับผมขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆนะครับผมเหมือนเดิมนะครับเนาะก็คือเราพัฒนาของเฮานะครับผมในงวดล่าสุดเนี่ยเป็นงวดที่ยี่เป็นงวดที่สิบสี่นะครับเนาะเป็นงวดที่สิบสี่นะครับในงวดที่สิบสี่ต่อเนื่องแต่ว่าสิบสามงวดที่ผ่านมานั่นก็เข้าตัวตรงนะครับเนาะแต่ว่างวดที่สิบสี่ก็คืองวดล่าสุดมาเมื่อคืนนี้นะครับเนาะก็ออกมาที่โต้กลับนะครับ <laughs> มาโต้กลับนะครับเราเน้นไปที่สามคู่นะครับสองแปด สามแปดแล้วก็เก้าสองเลขออกไปที่แปดสองนะครับออกตัวกลับนะครับแปดสองแต่อยู่ในชุดเต็มของเราก็จะมีแปดสองตรงนี้นะครับเนาะนะครับก็ถือว่าผ่านนะครับเนาะผ่านอยู่นะครับแต่ว่ากสิบตรงปันไดนะครับเพราะว่ามันตรงมาสิบกว่างวดแล้วนะสิบสามงวดเนาะงวดที่สิบสี่นี่บ่ตรงนะครับเป็นตัวกลับนะครับเฮาฟันไปที่สองแปดเลขออกแปดสองนะครับเนาะนะครับเพื่อนๆบางคนเพิ่นก็กลับไว้อยู่นะครับเนาะ อ่าตัวนี้นะครับเนาะก็คืออยู่ในชุดของเราแต่ว่าเฮากับบ่ได้วงเด้อตัวนี้บ่ได้วงนะครับเพราะว่าไม่ได้มาในหลักสิบหลักหน่วยตัวที่มาคือสองแปดนะครับเนาะนะครับเลขออกไปที่ ห้าหนึ่งแปดนะครับเนาะอ่าเลขออกไปที่ห้าหนึ่งแปด ห้าหนึ่งแปดนะครับแล้วก็สองห้าสี่ สอง ห้า สี่นะครับก็มาที่คู่นี้เนาะนะครับ มาที่คู่นี้นะครับ อ่าคู่นี้ นะครับมาที่คู่นี้นะครับสำหรับอยู่ในชุดเต็มของเรานะครับในงวดต่อไปก็คงสีมาตัวตรงนะครับเนาะนะครับเพราะว่าเลขมันหลายงวดเกินไปนะครับเดินยาวไม่มีสะดุดเลยนะครับสิบสี่งวดผ่านนะครับงวดต่อไปเป็นงวดที่สิบห้าเอาสูตรไส้เหล้าของแท้นะครับเนาะเออนะครับอ่าแอดหน้าบนเดี๋ยวนี้ก็เริ่มเอาเข่าออกแล้วนะครับเนาะเอาเข่าออกจากเหล้าจากเหล้าแล้วนะครับเนาะนะครับเอาออกจากเหล้าเฮ็ดยังไงนะบุญว่าซั่นว่าฝนแห้งตกว่าซั่นมันสิบ่เปียกบ่ว่าซั่นครับเอาไปไว้ลงสีเขาเจ้านะครับอ่าเอาไปไว้สางไงเขาเจ้าเลยนะครับ อ่าเหล้าได้เอาไว้ใส่นะเราก็เอาเงินไปใส่แทนนะครับเพราะว่าสูตรนี่แหละ สูตรนี่สูตรใส่เหล้าของแท้นะครับนี่ เอาเงินเอาเงินไปใส่เหล้าแทนเขานะครับสูตรนี้นะครับเนาะนะครับในงวดต่อไปวันจันทร์เฮาจังค่อยมาลุยกันต่อนะครับนะครับเนาะเอาก็ขอแสดงความยินดีครับเพื่อนๆนะครับที่โชคดีติดต่อเนื่องกันมาถึงสิบสี่งวดนะครับสิบสี่งวดนะครับเนาะเสียไปไว้ใส่ละบานทีเนี้ยนะครับพอสิบ่ย้ายบ้านนี้เฮาน้ำนี้จากเฮาบ่นะครับเนาะนะครับผมนะสำหรับผู้ที่เพิ่นหลับนะครับเนาะนะครับอ่านี่นะครับเนาะจัดไปทุกงวดทุกงวดทุกงวดเลยนะครับเอานะครับเฮาเสียมาลุยไทยกันนะครับเนาะก็คือร้อยสิบหน่วย สูตรห้าตัวนะครับไปที่ไทยเลยนะครับเนาะเอาอันนี้เลขเล่าเฮากับวันจันทร์เฮาจังมาลุยกันต่อนะครับสิบสี่งวดติดนะครับก็รับทรัพย์กันไปเต็มๆนะครับเอานะครับก็ว่ากันไปนะครับเอาเฮาสิไปเบิ่งนะครับ เฮาสิไปที่หลักหน่วยก่อนเนาะหน่วยสิบร้อยนะครับ ไปที่หลักหน่วยก่อนเลยนะครับเนาะในหลักหน่วยของเรานี่นะครับโอ้ยกระโพดโอ้ยคือกันนี่กันได้นะครับอันนี้ก็สิมันใส่เหล้ากันบ่สิบ่ได้เฮ็ดเหล้าเพิ่มบ่นะครับเนาะสิได้เฮ็ดเหล้าเพิ่มได้แนวนี้เนาะนะครับ เอาไปที่หลักหน่วยก่อนนะครับหลักหน่วยนะครับในเลขสูตรนี้นะครับเนาะสามสิบแปดงวดสามสิบเจ็ดงวดพันนะครับอันนี้ก็สิได้เฮ็ดเหล้าเพิ่มนะครับเนาะสูตรนี้ก็ได้นะครับจะได้ทำเหล้าเพิ่มอีกหนึ่งหลังนะครับ อ่าก็เขียนป้ายที่ไว้ว่าไทยลาวนะครับเนี่ยนะครับพี่น้องกันเนาะนะครับ เนี่ยครับสูตรอันนี้หลักหน่วยเลยอันนี้หลักหน่วยนะครับหน่วยบนนะครับจะมาหน่วยบนทุกงวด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 แบบนี้นะครับเนาะหลักหน่วยนะครับ หน่วย บนนะครับหน่วยบนนะครับห้าตัว นะครับอ่านะครับเดินมาแบบนี้นะครับสามสิบเจ็ดงวด งวดต่อไปเป็นงวดที่สามสิบแปดนะครับนี่นะครับเดินแบบนี้ หลักหน่วยนะครับเขาหลักหน่วยอย่างเดียวนะครับตัวนี้หน่วยบนนะครับงวดล่าสุดนี่ได้ไปที่สี่ห้าเจ็ดแปดศูนย์เลขเจ็ดมาที่หลักหน่วยออกแปดหกเจ็ด งวดนี้นะครับประมวลผลออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะ นะครับเอาทบทวนเมืองเราเด้อนะครับบ่ผิดดอกนะครับไม่ผิดนะครับทบทวนเบิ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ไปที่เก้าศูนย์สองสามห้า เก้าศูนย์สองสามห้านี่คือหลักหน่วยนะครับเก้าศูนย์สองสามห้านะครับ หลักหน่วยได้นะครับ นะครับหลักหน่วยนะครับ ได้ไปที่ เก้า ศูนย์ สอง สาม ห้า นี่คือหลักหน่วยนะหลักหน่วยนะครับต่อไปหลักสิบ นะครับมาอยู่บนหลักสิบนะครับหลักสิบสูตรนี้กะเอาแค่ยังน้องไมโยนะครับเนาะยี่สิบสองงวด ยี่สิบเอ็ดงวดผ่านนะครับนี่คือหลักสิบห้าโตนะครับเนาะห้าตัวนะครับเข้าหลักสิบอย่างเดียวนะครับตำแหน่งใส่สามตำแหน่งนี่แสนหมื่นแสนแล้วก็สิบล่างบวกแปดคงที่ได้เท่าไหร่บวกหนึ่งบวกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งได้แบบนี้นะครับจะมาหลักสิบแบบนี้นะครับในสูตรนี้ก็จะมาหลักสิบอันนี้ก็เสียเฮ็ดเราเพิ่มเหมือนกันนะครับจะได้เฮ็ดเราเพิ่มนะครับ นะครับเฮ็ดเราเพิ่มแบบใดข่อยก็บ่เข้าใจน้ำเจ้าแต่ว่าซั่น กะอันเล่าหลังที่แรกมันก็ใส่เต็มไปแล้วนะครับนะเพราะว่าเอาเหล้าไปใส่นะครับเอาเหล้าไปใส่นะครับบานนี้ไทยบ่มีหมองใส่ก็ต้องเฮ็ดเหล้าเพิ่มนะครับนะนะครับบ่มีหมองใส่เอาไปเฮ็ดเหล้าเพิ่มนะครับ สำหรับสูตรนี้ก็เฮ็ดเหล้าเพิ่มนะครับเนาะนะครับสูตรเพิ่มเหล้านะครับเนาะ สูตรนี้เป็นสูตรเพิ่มเหล้านะครับ ในงวดที่ผ่านมานี่นะครับเราได้ไปหกเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับเลขหกตัวนี้มาที่หลักสิบนะครับออกแปดหกเจ็ดพะนะ นะครับแปดหกเจ็ดนะเลขหกมาหลักสิบเนาะ สำหรับงวดนี้ประมวลผลออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเขาก็ทบทวนหลายรอบหลายเราแล้วนะครับหลายลบหลายเราแล้วจนวิ่นแล้วนะครับเนาะก็ได้ไปที่เก้าศูนย์สองสามสี่ เก้าศูนย์สองสามสี่ในเลขหลักสิบนะครับเก้าศูนย์สองสามสี่นะครับ หลักสิบเนาะ เก้าศูนย์สองสามสี่นะพิษอ่าบ่คือบ่บ่บ่คือหลักหน่วยตัวเดียวนะครับหลักสิบก็คือเก้า ศูนย์ สอง สาม แล้วก็สี่ ตัวนี้เก้าศูนย์สองสามห้าตัวนี้เก้าศูนย์สองสามสี่เอาสมมติมันคือกันซะคือกันมาแล้วซะนะครับเนาะนะครับผมคือบ่คือกับไปสนแหละนะครับเนาะเฮาก็เอาไปตามสูตรนะครับเนาะอ่าจับคู่กันก็จะได้เบิ้ลมานึกเพิ่งเพิดเลยนะครับเนาะก็มีเก้าเก้าศูนย์ศูนย์สองสองสามสามนะตัวเบิ้ลนะครับเนาะนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสี่ห้าเนาะออกกันขึ้นเล่าซะนะครับเล่าก็ออกสี่ห้าห้าสี่เนาะ เมื่อคืนนี้นะครับต่อไปนะครับหลักร้อยนะครับเนาะต่อไปหลักร้อย ห้าตัวเพื่อนนะครับ ตัวนี้เนาะหลักร้อยห้าตัวนะครับ สูตรนี้นะครับเนาะ ยี่สิบ หกงวด ยี่สิบหกงวด ยี่สิบห้างวดนะครับสูตรนี้ยี่สิบห้างวดเนาะอันนี้คือหลักร้อยบนสูตรห้าตัวนะครับตำแหน่งที่เราประมวลผลหลักแสนหลักหน่วยบนนะครับ แล้วก็สิบล่างหน่วยล่างนะครับหน่วยสองหน่วยสอง สิบสามบวกสองคนที่ได้เท่าไหร่บวกหนึ่งบวกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งเดินแบบนี้นะครับเนาะสี่มาหลักร้อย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 จะเดินแบบนี้นะครับหลักร้อยเดินแบบนี้เนาะนะครับ เดินแบบนี้เลยหลักร้อยนะครับ เดินแบบนี้นะครับ เดินมาแบบนี้นะครับอ่ายี่สิบห้างวด นะครับงวดต่อไปก็เป็นงวดที่ยี่สิบหกงวดล่าสุดเนี่ยแปดเก้าหนึ่งสองสาม เลขแปดมาหลักร้อยนะครับแปดหกเจ็ดเนาะนะครับ นี่นะครับเนาะเอานะครับในงวดนี้นะครับประมวลผลออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะนะครับนี่นะครับเราต้องวางตำแหน่งเรียบร้อยแล้วได้ไปที่ศูนย์หนึ่งสามสี่ห้าศูนย์หนึ่งสามสี่ห้าเนาะหลักร้อยนะครับเนาะหลักร้อยนะครับเอามีเสียงบ่ล่ะไว้นะครับเนาะมีเสียงอยู่มีเสียงอยู่นะครับเพราะว่าเขาตรวจเช็คไม่แล้วนะครับเรามีเสียงอยู่นะครับเพราะว่าอ่าเข้าลงเล่าให้เพื่อนนะลืมเปิดไมค์นะครับเพื่อนเนาะลืมเปิดไมค์บาดบาดเพื่อนเพื่อนเพื่อนกันว่าปุ้ยว่าสันว่าโพดโพดแท้ใบหวยของแท้ว่าสันเฮ้ยเสียงกับบ่มีว่าสัน <laughs> นี่นะเพื่อนว่าใบของแท้เลยนะครับไม่มีเสียงอะไรเลยนะครับเงียบกริบเลยนะครับสำหรับในคลิปที่ผ่านมานะครับเนาะนะครับ มันก็จะมีการผิดพลาดเรื่อยๆของเขาได้สับสนปนเปนะครับสารวน มันมันมันสารเพอนะครับนะนะครับอาชีพเฝ้าเนี่ยนะเพื่อนๆเพื่อนก็โทรมาโทรมาโทรมาคนนึงก็โทรมาคนนี้ก็โทรมาเล่นเขาเล่นเขาแอดก็เฝ้าวันเนี่ยนะครับเนาะเฝ้าเข้าไปเฝ้ามากก็เลย ลืมบัตรพลาดไปซานะครับเนาะเริ่มเปิดไมค์นะครับ มาปุ๊บจับไมค์ขึ้นมาปุ๊บใจเลยนะครับอัดเปิบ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 โอ้ย อัดแต่ว่ามีเสียงพะนะนะครับ เอานะครับหลักร้อยเขาได้ศูนย์หนึ่งสามสี่ห้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ แล้วก็ห้า นั่น นะครับ นะครับเนาะนี่ถ้าจับคู่กันได้ร้อยยี่สิบห้าคู่อันนี้จับคู่กันได้ยี่สิบห้าคู่ยี่สิบห้าคูณห้าก็จะเป็นร้อยยี่สิบห้านะครับ หลักร้อยห้าตัวนะครับหลักสิบห้าตัวหลักหน่วยห้าตัวนี่คือเลขสูตรห้าตัวทั้งหมดเลยนะครับเนาะเดินยาวต่อเนื่องบ่มีสะดุดแม้แต่งวดเดียวสูตรนี่ก็ได้นะครับ นี่นะครับเนาะถ้าเพื่อนๆจับกับสิจับได้คือเก่านะครับเพื่อนๆก็จับคู่กันนะครับจับคู่กันสิจับได้อยู่เนาะจับคู่กันนะครับเอาหลักสิบกับหลักหน่วยจับคู่กันก่อนแล้วก็เอาหลักร้อยมาใส่ทีละตัวนะครับเอาหลักเลขศูนย์มาใส่ชุดที่สองก็เอาเลขหนึ่งใส่ชุดที่สามสามก็เอาเลขสามใส่สี่ชุดที่สี่เอาเลขสี่ใส่ชุดที่ห้าเอาเลขห้าใส่ก็จะเป็นเลขร้อยยี่สิบห้าชุดนะครับเอานะครับผมสำหรับเลขตัวที่เฮาจับมาให้เพื่อนๆนั่นก็เฮาก็จับหลักสิบหลักหน่วยนะครับเลขเด่นเลขอย่างเฮาก็จับมาให้เพื่อนๆนะครับเนาะแต่ว่าสูตรนี้นะครับเนาะเป็นสูตรที่มาตรฐานนะครับเนาะนะครับมาตรฐานบางที่เฮาจับเลขเด่นมันก็สิบ่เข้าแต่ว่าในสูตรนี้นะถ้าเฮาจับวัตถุตัวนี้ก็มีโอกาสที่จะมาสูงมากนะครับผมอาจจะลองเบิ่งโยงวัดนี้นะครับเนาะจะลองดูนะครับนะครับสามตัวตรงนะครับสามตัวตรงไปเลยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องคูณนะครับไม่ต้องคูณนะครับตรงไปเลยนะครับร้อยสิบหน่วยตรงไปเลยเนาะนะครับเอานี่นะครับเนาะออกมาเป็นแบบนี้แอดก็สิว่าจับคู่ให้ได้เพราะว่าจับคู่กับสิบเพื่อนๆก็จับได้อยู่แล้วนะครับอันนี้ก็จะจับคู่กับตัวนี้แล้วก็หลักร้อยมาใส่นะครับก็ซ้ำนี่นะครับมีเท่านี้เลยนะครับสำหรับเลขตัวนี้เนาะนะครับแต่ว่าการเราจะจับเลขเด่นนั่นนะครับมันก็จะเด่นไปที่ในแต่ละตัวนะครับในแต่ละตัวกับแต่ละสูตรก็สิมีตัวเด่นอยู่นะครับมีตัวเด่นเอาเขาจังค่อยมาจับเพื่อนๆอีกรอบหนึ่งนะครับเนาะสำหรับตัวนี้ก็สิให้เพื่อนๆไปนะครับเป็นเลขหลักละห้าตัวสามหลักเลยสามตัวตรงนะครับ ร้อยสิบหน่วยนะครับนี่นะครับนะนะครับเดี๋ยวเขาจะค่อยเอาอีหยังล่ะมาจับมาบางทีอาจจะเอาเลขเด่นเด่นหรือหรือจะเอาหลักร้อยมาจับหรือจะเอาหลักสิบมาจับนะครับหรือจะเอาหลักหน่วยมาจับตามหลักหน่วยนะครับหรือจะเอาสูตรคู่ขี้มาจับกะจังวากันนะครับจังวากันเนาะนะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้นะครับแอดเสียวไว้เพียงเท่านี้เมื่อนี้ก็สิไปเอาบุญทอดเทียนซะได้เพิ่นว่านะครับบุญทอดเทียนบ้านจำปานะครับเนาะมื้อนี้เนาะนะครับไปกินข้าวไปกินตำบักหุ่งนะครับไปกินตำบักหุ่งไปกินแกงหน่อไม้นะครับแกงบักหอยนะครับแกงผักขี้เหล็กว่าสั้นเพิ่นว่านะครับเนาะเป็นการทอดเทียนพรรษานะครับสืบสานประเพณีตามอีสานบ้านเฮานะครับเนาะก็จะมีการบุญทอดเทียนนะครับเพิ่นก็สิเชิญหลายๆบ้านสิบบ้านยี่สิบบ้านสามสิบบ้านสี่สิบบ้านห้าสิบบ้านนะครับมาร่วมการกันนะครับเนาะทำเป็นต้นดอกเงินแล้วก็ มีเทียนพรรษาไปถวายนะครับในวัดที่เพิ่นเป็นเจ้าภาพนะครับอันนี้ก็เป็นการถวายเทียนพรรษานะครับสำหรับในช่วงเขาพรรษานะครับก็จะมีจตุปัจจัยทายทานมีเสริมเติมเข้ามานะครับเนาะก็เพื่อที่การทำบุญอีกทางหนึ่งคือกันนะครับสำหรับประเพณีการทอดเทียนพรรษานะครับสำหรับในมื้อนี้ก็ที่เป็นบ้านจำปาสำหรับบ้านอเฮ็ดก็มีคือกันนะครับแต่เป็นวันที่สิบสี่กันยายนสองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเนาะบ้านของแอดกสิบมีบุญทอดเทียนคือกันนะครับเนาะเชิญ ในปีนี้นะครับเชิญเยอะมากนะครับเนาะห้าสิบหกหมู่บ้านนะครับเนาะห้าสิบหกหมู่บ้านนะครับที่เชิญมารวมในงานนี้นะครับจะเป็นแนวใดนะครับอลังการงานสร้างนะครับเพราะว่ามันหลายแห่งนะครับเนาะห้าสิบหกหมู่บ้านนะครับที่เฮาได้เรียนเชิญเพิ่นมานะครับเนาะมาร่วมในงานในวันที่ สิบสี่ กันยายนที่สิฮอดนี้นะครับนะบอกบุญมายังท่านเพื่อนๆทุกคนนะครับเนาะเอาผู้ใดโชคดีโชคยังไงอยากทำบุญกับแอดนะครับเพราะว่าเป็นบุญได้บุญทอดเทียนพรรษานะครับสิเป็นแนวใดแอดกสิมีการถ่ายทำหรือว่าสิอัดคลิปอันยังไม่เพื่อนๆเบิ่งอยู่ในบรรยากาศในงานในมือวันที่ สิบสี่ นะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้แอดเจียวไปเพียงซ้ำนี่นะครับเนาะสำหรับเลขร้อยสิบหน่วยของเราสุดละห้าโตนะครับในคลิปต่อไปแอดกสิมาลงเล่าให้เพื่อนเหมือนเดิมนะครับในช่วงเที่ยงๆเนาะนะครับหลังจากกลับมาจากงานแล้วก็สิมาลงเล่าให้เพื่อนๆนะครับเอานะครับผมขอให้ทุกคนโชคดีโชคมันตลอดปีตลอดไปนะครับรวยรวยเฮงๆนะครับนี่นะครับเนาะสำหรับตัวเลขของเฮาก็ได้ออกมาเป็นแบบนี้สำหรับในคลิปนี้แอดเจียวเพียงสำนีล่างเพื่อนไปเลยอยู่ดีมีแห้งแก้มแดงอ่องตองคือเก่าเบิดสุขุสุคนสวัสดีครับ